สบายดีสบายดีนะทุกคนสวัสดีจ้ะวันนี้ขนะ้ามา,มาเที่ยวงานเนาะมึงท้าแหมเลือไงคืออยู่วะก็ย <c oughs> ิโชคู่นะเคืออยู่เรื่องข้ามาดีด้ะไปเรืยอง่มเป็นตะห้อย อืมกคนขายดีเลยทุกคนได้บอก,ค,ก,ค,กค,คายดีครับี๋ยวว่าเบิ่งถ้าแมมเล็กเทอรเรียนกันนะทุกคนเดี๋ยวว่าจะพาไปรองานนะจะได้นะเชิญเทอเรียนก็นจักรช่องโลงนะเชิญเทอเรียนไปกิน บอลทองก็เหลกลายเต็มเลยนะนายแพทย์ต้องไปงานนะให้ทุกคนเบ่งเน,นทุกคนได้บป่พี่กิงสาววนะนะัานนำหน้าจีไทยเบ่งนะเดทไทยหญิงสาวชาวบ้านเนยเบ่ง รักป้ากันมีแล,ล้วจะแมมให้พนักงานเัิดกอะให้เบิร์นกันนะหน้ามาถ่ายจันงน,นี่เบิร์นนี่เขาเรียนเทพเลยทุกคนไายแห้งเลยเนี่ยนี่หมกับไายนะคนมาเรื่อไหนไไ <laughs> กี่โลก ตัวเดียวแต่แม่มอยากเขาเรียนนะทุกคนนะก็เลยพาต่แม่มมาสือเขอเรียนถ้าเป็นงานเอ่อเทศกาลดินข้าที่ผ่านเนาะนาเพื่อพันทองจังหวัดจนบุรี เฮ้ยคืออยม,มันลูใหง่ไม่อยลุมเน,ะนาะออนไลน์เลยนะครับเดี๋ยวจะายไปเนาะ มัแมวนังเหลือคอคอคอเฮ้ยเขาขอพันเสียงมันแบบไดเขาพันเสียงมันแบบได้พวกกพกกวะวายวันจะแมวมั้งแมมไปคอเป็นงแล้วก็พูดอีกหืมอเป็นคอปักปักปัก เป็นคนอแล้วแกมาเอาถายจะแม่มคอดีกว่ามา <c oughs> ประมาณแปณบช่องสมเลยเนาะถาตอนตอนไหนสห้าโมงคนก็จีลายนั่งแห็งซายไปนไปไปไานีเน้่ขาบ้านลง,อนนองของแม่ไม่เอามัจะนคนนะ ผมก็ชอบมายองน้อยๆกันเก่าวันนี้ท่าแหม่ม่ามเมาเลียตซอโลกัุ้กคอาเลียต้อาแหมได้เลยี้่อเอะไรบ้รัอางุน้อโลบที่นี่นัยินมเลียตลังกินยินแหละท่าแหมมเรียงัุกคเียงยองัอ้ดีใจคับขอบคุณคับขอบคุณคาแหมอไป เงจ่ายก็เลยไปจ่ายเงินยอนารย่างเราคนนะึงเนี่ตามรังแหมบได้แล้วกันนะเราจะไปจ่ายเงินได้บาทนี้ได้ทุกคนกว่าจักบาทเนาะยซีมันเหมือนได้จังหน่อยรอคิวเนาะเข้าคิว,นะว,ควเป็นระเบียบเรียบร้อยดีเข้าคิวเนาะจ่ายเงิน กินไหนเลยวะะทางเนาะแจ้วเลยทำยมยิมเปะะิลกินไหนเลยครับแบบเละๆนะฮะผมมากรอบๆทำมาใหาก้กางเสกเบิองนะ มันกินไหนมาเลยนในท้ายจำแหม่มได้ลูกเดียวนะจากระยองเลยได้แล้ว ดีใจมะฮะยิ่มหนอยดีใ,ใจถือถ่ายได้ลูกเดียวลูกเดียวกระแสบือกันเนาะไล่เพียงอยู่ปล้าเดียวเดี๋ยวเอาผ้าเอาไปรองานนะเนาะเชียงเพียงบกเขาบอกบว่ายกแค่นี้เลย แน่นอนทุกคนขนาดเราจะเป็นยังใครมุงเรีกหน่อยเล่ยนนะยังเขาเอาอนี่ยังอันนี้าชิงคายชวาขน,นานดเน๊ะเออชายเดอเนาะมีชายาเดะะาานินะดห,ห,หลักการชิงคายชวาเนาะไปเดี๋ยวไปรอข้างนอกตามรังถมแหมมไปเลยเสียงก็สีดังๆแน่เด้อทุกคนใกล้ๆภาพจะไป็ชื่อมูอยู่ไทยฟุด กันกองไอเบรกเนาะหางขาวใช้น้ำเพื่อนะท้องนาฬิกาชิบะมา่านเนยนะตอนได้ปะบรรยากาศถ่ายไลน์มันยีติดหนาเขาได้ทุกคนเลยได้ปะโอ้ของกินแม่งจก,กระจันกันไม่เห็นาะ วิวใอ้แบบรั้นแม่ตีไก่ครับพี่นะน้าคุณมหนาคินครับนั่งเลยครับม่จะกลืนวาโตแกว่านดิมอะปากเล็กเเกาลัด อ้าวน่ากินมากเลยทุกคนอร่ออันนี้จะมีแต่ของกินเนาะครไครจะขายแต่มาอยากินเนาะ็ม พวกเนี่ยเอาชุดมาบนเลยนะทุกอนไปเนี่ยเอายางไปถ่ายให้ข้ม่พี่น้องเบิรงก่อนสาเพื่อพันท่องอย่าว่าชนบรีเนาะเขาไนบรแล้วทุกนญาติเพนก่อไปเบิงทันทีเนาะงาใ่ญ่เดิมได้เลยงาช่ายเดิ่ไใช่ปนี่ักันั้บ ใช่ป่ะทุกคนงานจะหอดหมดเลยนะครับนี่เป็นฮอรนาฬิกานะเราจะผ่านไปผ่านมานะครับวันนี้เราพวย่ากัลาของเรานะครับก็ได้มาบริการท่านม่มาน่อกคนมาตลอดต้องกินลายเลีทุกคนไปยังไงว้าวมาเอามาหอมม่ได้แล้วก็หน้าหอนานเลย่านแม่ข้าเรียนยินัครับ เรามต้องลงนตอน้นต้องวั่ะลงงแต่อลาองกราะลงแล้วลอนรับมันลงมาจากจ่อมันงกด้างานยิ่อนนี้มันยิ่งขึ้นับ แค่คอยเห็ดโดมดก่อยปลาดิหลงแค่ก็พาเป็นเลยแก้มงามแก้มงามหลงหลงอืมปากเลยหลงหลงหลงมึงหลงเห็ดอะไรให้ม right> ึหลงอยากกินทุเร no ียนหลง ได้แล้วอ่ะถือถือถือ,อยกขึ้นว้าวทำแมหมในตะเรียนเลยลองกินให้เบิ่งแล้วทำแหมบานหนึ่งต้องชิม,มเบ้างอืมชิมอะไรกันไ้ไปจะได้คืมึงไม่กินมียังเลย อร่อยอ,อยปะอืมใช่ไมไม่เห็นเลยอืมอยากเด็ป้าตชิมชิมนี้เลยชิมชามนี้มืดเบียงหนึง่ง <laughs> อันนี้ทุกคนมามาเนี่ยเนี่เน่เนี่ยเดี๋ยวมาย้องชิลอกหน่ย่ครับชิลอกกินหน,น่อยตัวเลียนปีนี้ครั้งแรกในชีวิตของปีนี้เลยเนาะทุกคนก็ถือข้อไยานไปไลค์แชร์แหงก์เ่อเนาะ บระดี๋ยวปรดี๋ยวเด้อนี่เด้อแั่งแรกในชีวิตของมอยองเก็บกำเงินไปซื้อดิสแเ็มมิดเลยเงินในงานสำแ็มมืินนี่เพื่อจะได้กินพี่น้องเอ้ยแสบไลยแสบแม่กันนี่หรอมืดอืมอืมไปกินกับเขากินในบางคำนี่แหละอืมอะไรเนาะคลิปนี้เขาเจ๊ยังไงกินเขากินหนามกัด คิดจะจบเพียงแค่นีแ้แหละฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เขาไม่เห็นคลิปมาย่องผักกุก้งไหลก็แชร์กดติดตามเป็นกลังใจให้ช่องมาย่องน้าลายนเนอร์ทุกคนสำหรับคลิปนี้มาย่องจะไดก้กล่าวคำวา่าสบายดีสวัสดีครับบ๊ายบาย